อ่ะใกล้จะมืดแล้วนะครับตามกันยันมืดเลย ดูที่จะกัดไหม เขี้ยวมากนะคอกเนี้ย สุดๆอ่ะ แต่ถ้าตีลอยๆมีอาการนะ แต่ปล่อยจมไม่เอา เดี๋ยวลองไล่ดูครับ เชื่อไหมผมตามตั้งแต่สามโมงแล้วตอนนี้จะหกโมง สามชั่วโมงอะ นี่ ปล่อยฟองมันจะขึ้นจิบ ย้ำมันจะไม่กัด โอ้ย โดนวะ โดนจนได้ครับ สามชั่วโมง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสามชั่วโมงครับ โอ้โหเคี้ยวมาก เคี้ยวสุดๆ ไม่ค่อยโตนะครับถึงว่าทำไมเคี้ยวแท้ โอ้โห ตื้อนานที่สุดเลยตั้งแต่ที่เคยตกมา คิงฟ็อกไจแอนท์ครับสามสิบห้ากรัม เอาตัวจนได้ครับผม ผมตามตั้งแต่แดดแรงๆนะตอนนี้ <laughs> จะมืดแล้วจะไม่มีแดดแล้ว นี่ ฝากผลงานด้วยครับคิงฟ็อกไจแอนท์นะขนาดสามสิบห้ากรัม สำหรับฤดูนี้ครับ ฤดูแม่คอกโอ้โหเด็ดมากๆฝากผลงานด้วยครับตัวนี้เคี่ยวมากนะ ตามโคตรนานบอกบอกเลยไม่เคยนานขนาดนี้ <laughs> นะถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวปล่อยครับผม เรียบร้อยครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวปล่อยกันนะครับ ตกแม่คอกตกเป็นเกมนะครับ เนี่ยครับฝากผลงานด้วยนะ คิงฟร็อกไจแอนท์ สามสิบห้ากรัม โคตรเด็ด สักครู่ครับ พักสักหน่อยนึงนะ ข้อนี้เคี่ยวมากนะผมตามน่าจะมีเกือบเกือบสองสามชั่วโมงอะ มันก็ขึ้นจิบเลยนะก็ ลองปล่อยลึกแล้วก็ไม่กัด ตีลอยก็ไม่กัดนะครับลองสลับดู สุดท้ายโดนจังหวะที่ ตกใกล้ๆนะแล้วปาดเลย น่าจะพร้อมนะครับไป ไปเดี๋ยวกลับเลยครับไม่หาแล้วตัวต่อไป <laughs> มืดแล้ว